หลายๆคนที่กำลังเจอปัญหา เพราะสามีและภรรยาเองไม่สามารถที่จะหันหน้าเข้าหากันได้ ไม่สามารถที่จะมาปรึกษากันได้ เพราะต่างคนก็ต่างมีทิฏฐิมานะของตัวเอง มีอีโก้ของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง โดยที่ไม่ได้มองถึงเป้าหมายร่วมกันเลย ถ้าสามีและภรรยามีเป้าหมายร่วมกัน มีแนวคิดไปในทางเดียวกัน เป็นแนวทางที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับลูกหลาน สร้างสิ่งดีๆให้กับครอบครัว ผมว่ามันจะไม่เกิดความแตกแยกหรือเกิดความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ แต่ปัญหาวันนี้คืออะไร คนที่มาใช้ชีวิตเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน เป็นสามีและภรรยา ต่างคนก็ต่างมาอยู่ด้วยกันเพียงแค่เป็นเพื่อนกัน แต่ไม่ได้ปรับทัศนคติ ปรับวิธีการปฏิบัติตัว เพื่อที่จะให้ชีวิตมันเดินไปสู่การเจริญก้าวหน้า บางคนก็มาอยู่เพราะว่าเหงา บางคนมาอยู่เพราะหวังจะอาศัยกัน ต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเองโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายร่วม แต่ถ้าวันนี้ทุกคนยึดสิ่งที่เราจะทำ เราทำเพื่อลูก เราทำเพื่อครอบครัว การที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันน้อยมากครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราจิตใจนั้นไม่บริสุทธิ์ให้แก่กัน ผมคิดว่าหลายๆคนก็มองออกว่าคู่ชีวิตเราเขากำลังคิดอะไรกับเรา เขากำลังเล่นเกมอะไรกับเรา หลายคนนะครับทนอยู่ ทนอยู่ทั้งๆที่รู้ทั้งรู้ว่าคู่ชีวิตเราไม่ได้รักเราเลย ทนอยู่เพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน แล้วชีวิตจะหาความเจริญได้อย่างไร และคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย วันนี้ต้องถามพวกเรากลับไปว่าสมการชีวิตของพวกเราคืออะไร ในสมการชีวิตของผม เป้าหมายผมคือสิ่งที่ผมทำวันนี้ ผมอยากมอบให้กับลูกๆผม นี่คือสิ่งที่ผมถึงได้ทนทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วคู่ชีวิตผมล่ะ เราอยากจะให้เขามีความสุขในขณะที่พวกเรายังมีลมหายใจ เราอยากจะให้เขาสุขสบายในวันที่พวกเรายังใช้ชีวิตร่วมกัน จับมือกัน เดินไปด้วยกัน สนุกด้วยกัน ทุกข์ด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ผมได้ยึดถือและปฏิบัตินะ